หมัดแป๊บหนึ่ง เฮ้ย จะตามทันไหมเอ้ยปลามาอีกแล้วพี่ปลามาอีกแล้วปลามาอีกแล้ว กดเรือไม่ไหวเลยทุกคนกดเรือไม่ไหวเลย เรือจะทันไหมเรือจะทันไหม ทุกคนว่าเรือจะทันไหม สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ เล่นด้วยได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอรับ ตอนนี้ยังไม่มีใครมาใช่ไหมนี่ขอรับพี่เขาแป๊บนึงนะ โอ้ยมาแล้วเรือมาแล้วเอ้ย
พี่อย่าลืมรับแอดผมนะ
อย่าลืมรับแอบผมได้ครับได้ครับนะครับ นี่เรือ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 เท่าไหร่เนี่ยเรือเนี่ย ว่าแต่ถ้าเรือเราแตกจะได้ไหมไม่ได้หรอไม่ได้ใช่ไหม
ผมเพิ่งแอดไป
ผมเพิ่งแอดไปอ้าวหรอพี่เขาแอดมาตอนไหนครับออสนี่เดี๋ยวครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ เอ้ยเรือผีตามมาอยู่นั่นแหละ ผมขอผ่านได้ไหมผมขอผมขอขอผ่านได้ไหม ว่าแต่พี่เขาทำไมพี่เขาไม่ไปหรอวนวนแถวนี้หรอยังไงครับเนี่ย วน วนยังไงครับ โอ้ย ขอขอเธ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 อผมขอเธอผมขอได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ โอ้ยตามมาแล้วเรือจะไหวไหมครับทุกคนเนี่ย ขอเธอเรือไม่ต้อง เอ้ยเรือจะไหวไหมทุกคนเนี่ย โอ้โหย พี่เขาตามมาพี่เขาตามมาทันอยู่ทันอยู่ อันนี้เหรอหัวใจ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ จะทันไหมเนี่ยทุกคนจะทันไหม
อะไรในเกม
พี่ชื่ออะไรในเกมพี่ชื่อ พี่ชื่ออะไรชื่อในเกมเหรอครับพี่เอา เก้า ดับเบิลยู เอ เอ็น หนึ่งเก้า นะครับ
เรียนยังครับ
เซิร์ฟเต็มยังครับเรานี่เซิร์ฟเต็มแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวประมาณสามทุ่มเดี๋ยวผมรีเซิร์ฟอ๋อรีเซิร์ฟอีกทีนึงนะ คัดลิ้นยังไงไม่รู้อ่ะ เอ้ยเรือผีออกมาอีกแล้วเดี๋ยวนะ
มูฮัมหมัดนาวีอ่านสิครับมองไม่เห็นหรอ ผมข้ามน้ำสองนาที
อ่านสิครับมองไม่เห็นหรออะไรครับ
ไปก่อนนะครับ
ไปก่อนนะครับไปพี่เขาจะไปแล้วหรอเดี๋ยวประมาณสามเอาประมาณสามทุ่มนะครับเดี๋ยวผมรีเซฟอีกทีนึง สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ โอ้ยว่าแต่จะทันไหมเนี่ยทุกคน เอ้ย ผมไปอาบน้ำก่อนสองนาทีพี่เขาพี่เขายังไม่ไปหรอ <laughs> ยังไม่ได้ไปหรอเห็นว่าจะไปอาบน้ำ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยครับ โอ้โหดูหัวใจอลังการเหลือเกิน โอ้โห ขอเถอะขอเถอะเรือไม่ต้องพัง
จะถึงเกาะไหมนะ
จะถึงเกาะไหมนะไม่รู้ครับ รู้สึกว่าจะถึงอยู่ครับทุกคน เอาจะไปก่อนนะครับทุกคนเนี่ยโอ้ยเจ้าทะเลมาอีกแล้วเอ้ย ขอเธอผมขอเธอผมขอเธอ จะได้ไหมเนี่ยคืนนี้ จะได้ไหม พี่เขาเสกเหรอ
เจ้าเสก
เจ้าเสกอ๋อ ว่าแต่ ไปทางนี้จะถึง
แอบหน่อยครับ
พี่รับแอนหน่อยใครได้ครับนะครับตอนนี้เซิร์ฟเต็มแล้วนะครับทุกคน ว่าแต่ทางนี้มันใช่หรือเปล่าเนี่ยทุกคน มันใช่ทางมันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมผมเข้าไปแต่เช้าไม่เจอเลยไม่เจอเกาะอะไรเลย ตกลงเราออกเลยเอ้ย
ใช่
ใช่อ๋อใช่เหรอ ว่าทำไมมาแต่เช้าไม่เจอไม่มันไม่ถึงเลย
ดูเข็มทิศ
ดูเข็มทิศ เข็มทิศของผมหันหน้าไปข้างอ๋อนี่ไงเจอ โอ้ยอีกสองพันกว่าเลยเหรอ
เรือมันช้าครับ
เรือมันช้าครับอ๋อ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ โอ้ยตามมาแล้วตามมาแล้ว ทันไหมครับพี่ข้างล่าง
เลตโก
Let's go
ผมหาชื่อพี่ไม่เจอ
ผมหาชื่อพี่ไม่เจอ
พี่อยากกับผมนะ
พี่อยากกับผมนะยังไงครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ
คุณเต็มยังครับ
คนเต็มยังครับตอนนี้เซิร์ฟเต็มแล้วนะครับประมาณสามทุ่มเดี๋ยวค่อยรีเซ็ตอีกทีนึงนะ
แอดมูฮัมหมัดนาวีเก้าแวนสิบเก้า
อ๋อพี่เขาตอบให้แล้วนะครับทุกคนขอบคุณขอบขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับที่ตอบให้นะครับ พอดีว่าผมก็ใส่ชื่ออยู่นะเนี่ยใส่ชื่อ ในเกม หน้า stream แล้วนะทุกคน หรือว่ามันไม่เห็นเรายังไงครับเนี่ย ทุกคนนะเฮ้ย อันนี้เรือใครเนี่ย อ๋อไม่มีเจ้าของได้เรือเขานั้น
ทำไมพี่หล่อจังครับ
ทำไมพี่หล่อจังครับขอบคุณมากครับพูดจริงพูดเล่นไม่รู้นะ โอ้ยขึ้นเกาะนี้ไม่ได้เหรอทุกคนขึ้นเกาะนี้ไม่ได้เหรอเกาะที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
อยากทำ
อยากทำอยากทำเข้ามาเลยครับเข้ามาได้เลยครับแต่ตอนนี้เซิร์ฟเต็มแล้ว <laughs> อยากทำหวัดแล้วครับ
ต้องเกาะใหม่
ต้องก่อใหม่อ๋อต้องก่อใหม่เท่านั้นเหรอ
เข้ายังไงครับ
เข้ายังไงครับแอดเพิ่มมาเลยครับ
แอดแล้วครับ
แอดนะครับเดี๋ยวผมรับนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวว่ามันสามทุ่มเดี๋ยวค่อยรีเซ็ตอีกทีนึงนะตอนนี้ก็ สองทุ่มสี่สิบกว่าแล้วนะครับ
เกาะใหม่เท่านั้นครับ
ก็ไม่เท่านั้นหรอ เอ้ยเงื่อนไขมันทำไมยุ่งยากอย่างเงี้ย ว่าแต่อันนั้นมันคือเกาะอะไรนะ มีคนอยู่ที่ที่นั่นคนหนึ่งไม่ใช่หรอแต่เขาไม่ตามมาเรายังไงครับนะหรือว่าเขาทำแล้ว พี่ต้องมีอะไรนั้นต้องมี เวียนไฟเหรอ เวียนเวียนไฟเหรอเวียนไฟยังไง เวียนไฟยี่สิบอัน กับ แอดแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมรับนะครับ
แอดยูเซอร์ห้าแปดสองเก้าห้าหกหนึ่งเก้าสามแปดห้าเก้าแล้วก็ดาบเฟซบุ๊กสองนั้น
อย่าง แบบว่า อันนี้ก่ออะไรเนี่ยยังไม่ถึงเหรอเนี่ย พี่ยังไม่ถึงกันเหรอเนี่ย โอ้ยอีกแปดอีกแปดร้อยเมตรเลย ใกล้ละใกล้ละทุกคนใกล้ละใกล้ละสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ ตามมาอยู่ใช่ไหม
ติดตามให้แล้วครับ
ติดตามให้แล้วครับขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ ไม่มันไม่มีหลุดใช่ไหม มันไม่มันไม่มีหลุดใช่ไหม ที่หัวใจเนี่ย ถ้าว่าเรายังไม่ถึงมันไม่มีหลุดใช่ไหมใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคนใกล้ถึงแล้วนะ
ผมทำได้ไหมครับ
พี่ช่วยผมทำได้ไหม
คนดูเยอะ
วันนี้คนดูเยอะขอบคุณสำหรับคนดูทุกคนด้วยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีหรอไม่มีการหลุดใช่ไหม มันติด
อยากได้หมัดจัง
อยากได้หมัดจังตอนนี้กำลังทำกันอยู่นะครับ ไม่มีไม่แอดแล้วครับแอดมาแล้วหรอ เดี๋ยวผมขอรับแป๊บนึงนะ
ผมเรเงียนเป็นผลพิษแล้วจากโมจิ
จากพี่แล้วมูจิยังไงครับ เอ้ยใกล้ถึงแล้วทุกคนใกล้ถึงแล้ว
เท่ากับ
ใกล้ถึงแล้วทุกคน
เกมที่อะไรครับ
ชื่อเกมที่อะไรครับเกมพี่นะครับ เกมในโทรศัพท์นะครับ แต่ผมเล่นในคอมเอ้ยถึงแล้วนะครับทุกคนถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเอาทำไงต่อครับ
โมจิไหม
พี่มีผลโมจิไหมมีอยู่ครับแต่แต่ว่าผม
เปลี่ยนจากโมจิ
เอ้ย
กระ
ได้แล้วทุกคนได้แล้วเอ้ยเอ้าทำไมผมเป็นอย่างเงี้ย ได้แล้วทุกคนได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวทำไงต่อครับทุกคนทำไงต่อครับ
เข้าตัว
แล้วมันจะเด้งเข้าตัวเหรอ
ไปต้องทำหมัด
ต่อไปต้องทำหมัดเหรอ ผมได้แล้วผมได้แล้วครับทุกคนผมได้แล้วครับ มันคือแบบไหนครับ อ๋อนี่เหรอแบบนี้เหรออุ้ยดู โอ้ย
ไปเกาะทำหมัดครับ
ไปก่อนทำหมัดก่อนนะครับก่อนนะครับ ไปตรงทำหมัดตรงไหนครับตรงไหนครับ ทุกคนตรงไหนครับ ไปตรงไหนครับ ตรงไหนครับทุกคน ขอตามไปหน่อย ตามไปตามไป
ไปไหนครับสองตา
พี่ครับช่วยลงด้านหน่อยครับสองตาได้ครับได้ครับแต่แป๊บนึงนะครับแต่ตอนนี้เซิร์ฟยังเต็มอยู่นะครับ ฝั่งขวาฝั่งขวา ตรงไหนครับ
เซิร์ฟไป
ตามคนในเซิร์ฟได้ครับได้ครับแล้วก็ตรงนี้เอ้าอะไรผมผลได้ไหมไอ้บอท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 
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โอ้โหในนี้เหรอ ผมอยู่ในเซิร์ฟครับอ๋อพี่เขาอยู่ในเซิร์ฟเหรอ อ๋อนี่เหรอครับทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเอาขนของแป๊บนึง
ใหม่เปิดก็มีไวมาก
เนี่ยไหนไหนผมจะได้ไหมผมจะได้ไหม ต้องทำอะไรบ้าง อืม
ใช่
เอามันคืออะไรเนี่ยทุกคน
คุย
กดคุยคุยแล้วครับมันออกมาอย่างนี้ครับ อืม ต้องอันนี้ยี่สิบอันมันคืออะไรเนี่ย
มันต้องเอาของแรก
มันต้องเอาของแรกเหรอ
ของตามันออกครับ
ไปหาของเหรอ
หาของครับ
ต้องหาของใช่ไหม
ไหม
มันคือมีอะไรบ้างเนี่ยขอดูหน่อย มันต้อง item เหรอ item คืออะไร อันนี้เหรอ อันนี้แล้วก็อีกอันไหนครับ ทุกคนว่าตัวไหนอีกครับ
พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมครับ
พรุ่งนี้ได้อีกไหมครับได้ครับได้ครับผมไลฟ์ทุกวันเลยครับ ผมไลฟ์ทุกวันเลย
ไป
ลูกไฟยี่สิบแล้วก็อันไหนอีกครับ อันไหนอีกไหมครับทุกคน
ออกให้แล้ว
ผมออกให้แล้วใครจะเข้า พี่เขาออกคนนึงแล้วนะครับ ผ้ากับนักมาในดีผมว่าผ้าคนผ้าดีกว่านะครับ พี่อะนะ พี่กินไอ ตัวไหนครับมันคือแบบไหนครับ
ไป
อันอันนี้ยี่สิบลูกแล้วก็ตัวไหนอีกเนี่ย
พาทำหมัดไหนครับ
พาทำน้ำหมัดไหนครับตอนนี้
คุยไม่ได้ครับ
ของไม่ครบคุยไม่ได้ครับอ๋อไม่
ผมให้สามโคน
เดี๋ยวผมให้สามคนเหรอ ตรงอันนี้ใช่ไหมอันนี้อีกใช่ไหมอันนี้อีกยี่สิบอันเนาะ อันนี้ อันนี้เรา
เข้าได้ครับ
ผมเข้าได้ครับออกเข้ามาได้เหรอ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณ
ทำหมัดใหม่ได้ไหมครับ
มาทำ ตอนนี้ผมผมเขากำลังทำอยู่ครับขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับทุกคน แกไม่รอดแล้วเหรอคุณ คุณแกไม่รอดแล้วเหรอยังไง ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยครับ
ครับ
ไปทำสมอนต่อไหมครับ
พี่เลื่อนขึ้น
พี่เลื่อนขึ้น ยังไงครับทุกคน
ไปหาของที่ต้องใช้
ไปหาของที่ต้องใช้เหรออันนี้ ลูกไผ่นี้แล้วก็อันนี้ด้วยใช่ไหมอันนี้อีกยี่สิบอันแล้วแล้วก็อันตัวไหนอีกวะ มันต้องมี มันต้องมีสามอันใช่ไหม
ผมเดินมาหาพี่ละครับ
ผมเดินมาหาพี่แล้วครับ
มีเศษหนวดดำกี่อัน
พี่มีเศษหนวดดำกี่อันเดี๋ยวแป๊บนึงนะมีสิบอันนะครับทุกคน ตอนนี้พี่มีสิบอันนะครับ
พี่พาทำหมัดได้ไหมครับ
พี่พาทำหมัดได้ไหมครับตอนนี้พี่เขากำลังทำอยู่นะครับ
อันแดงอะที่บอกจากหนวดดำ
อันแดง
หออยู่ข้างหน้าพี่
หอย มันใช้สองอัน แล้วก็ตัวไหนต่อครับทุกคน ตัวนี้อันนึง
ทำหมัดหน่อยครับ
พาทำหมัดใหม่ครับ พาทำอ๋อพาทำหมัดหน่อยครับตอนนี้ผมเขากำลังทำอยู่ครับทุกคน
หนวดดำหน่อย
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ
พี่มีพอละครับ
เสร็จโดดตามพี่มีพอแล้วครับ
แค่ความเคี้ยว
เหลือแค่พามเคล
พาย
พามแวนพายพานแวนพาย <laughs> ตัวไหนครับอันนี้ใช่ไหม
ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
ขอเล่นด้วยไหมได้ไหมครับตอนนี้เสื้อยังเตรียมอยู่นะครับทุกคน พันพันพันแวมไฟใช่ไหม
ความที่มอนหอกูอะ
อืมมันอยู่ตรงไหนครับนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทีแรกผมเคยพามอยู่นะ ลองไปพามตรงไหนนะ ลูกซองแล้วครับทุกคน
เกาะเต่าดอกจัน
ลองกอดเต่าหลอกจัน อ๋อ
ไหมครับ
อะไรนะเคียว
สีขาวครับ
เคียวสีขาว
ใกล้อันสีเขียว
ใกล้ๆอันสีเขียว
เคี้ยวความโลกสองครับ
เคียวพามลูกสอง ตอนนี้ตอนนี้พี่ยังไม่มีสักอันใช่ไหมทุกคน ตอนนี้พี่ยังไม่มีสักอันใช่ไหม อันนี้ด้วยใช่ไหมตัวสีขาวแล้วก็ตัวลูกไผ่แล้วก็
ข้างบนปีกนางฟ้า
ข้างบน
ครับ
มี
ใกล้ไปก้อนหินสีเขียว
ใครไปก้อนหินสีเขียวเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคน อันนี้ใช่ไหมเศษกระดูก <laughs> เศษกระดูกเนี่ยใช่ไหม เศษกระดูกเนี่ยใช่ไหมทุกคนใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่
ข้างล่างกระดูอะ
ข้างล่างกระดูกอ๋อตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอ
ปีกนางฟ้า
ข้างล่างครับ
ใช้
ตัวนี้ยี่ ตัวนี้ยี่สิบ
ด้านล่าง
อันนั้น แล้วก็ปีกนางฟ้าด้วย
ใช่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 
ใช่ใช่อ๋อ
ดู
จิ้มดู
พี่ตีอีกตัวไหมครับถ้ารีเซิร์ฟ
พี่ตีอีกตัวไหมครับ
ไม่ปีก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 
ไม่ใช่ปีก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 ไม่ใช่ปีกเหรอ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอที่ที่รัดตัวก่อนอันนี้ด้วยใช่ไหมอันนี้ด้วยแล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ผมพอแล้วนะครับทุกคนตัวนี้ผมพอแล้วมีแปดสิบกว่า
ไปดูอ่ะ
ดีดีเซฟหน่อยพี่
ครับแบกดันหน่อยครับ
พี่ครับแบกรันหน่อยครับตอนนี้พี่กำลังทำหมัดอยู่นะครับเดี๋ยว
หาบัตรหน่อย
เดี๋ยวพี่คอยช่วยที่หลังนะครับ
ไฟยี่สิบ
ลูกไพ่ยี่สิบอันนี้ผมมีครบแล้วนะครับ
ลูกไฟยี่สิบ
ลูกไพ่ยี่สิบ
แค่ฟาร์มกระดูก
พี่แค่พามกระดูกอ๋อพามนี่เหรอ กระดูกนี่ใช่นะกระดูกแล้วก็ตัวนี้นะ สองสองอันนี้ใช่ไหม
จะช่วยตอนไหน
พี่จะช่วยตอนไหน รู้สึกว่าตอนนี้เซิร์ฟเต็มแล้วนะครับทุกคนพี่เขา
เคี้ยวเคี้ยว
พามเคลเคล
เซิร์ฟตอนไหน
รีเซิร์ฟประมาณสามทุ่มนะครับ ตอนนี้ใกล้สามทุ่มแล้วนะครับทุกคน
พี่ขาดเคี้ยวครับ
พี่ขาดเคลพี่ขาดเคล
ไปดูสี่สิบ
อืม
ตอนทำไม่เห็นมี
ตอนทำไม่เห็นมี คุยเลยเลยผมขออีกทีนึงนะมัน ว่ายังไง ตัวนี้ยี่สิบอัน
ยังไม่ได้แต่หมัดจะได้แท้
ดาบยังไม่ได้แต่หมัดจะได้แท้อ๋อ ตัวตัวนี้ยี่สิบอันอันนี้มันอ่านว่ายังไงเนี่ย
แปลภาษาเลย
แปลภาษาเลยจริงครับพี่อ่านไม่เป็นเลย พี่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยภาษาอังกฤษไม่ออกเลย
อยากทำด้วยครับ
อยากทำด้วยครับ
พาตีโดดดำหน่อยครับ
พาร์ตี้หนวดตามไหนครับต้องไปโลกสองนะครับทุกคนโลกสองรู้สึกว่าเซิร์ฟยังไม่เต็มนะเข้าได้อยู่นะ
ผมก็อ่านไม่ออก
ผมก็อ่านไม่ออก อืม ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับทุกคน แป๊บหนึ่งนะผมหา ผมต้องการอะไรพ้องเนี่ย ต้องหาดูก่อน ต้องหาดูไปก่อนแล้วกันทุกคน
อันแรกอ่าน มีมอนทุกไหม ตอนนี้พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
ตอนนี้พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ จังหวัดเชียงรายครับ นี่พันห้า เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมลองไปหาภาพแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ชิปดอกจัน
ชิปหลอกจัน เงินส้มอะไรนะ เงินส้ม อ๋อ เงินส้มยี่สิบอันด้วยเหรอ เงินส้ม รู้สึกว่าพี่มีเท่าไหร่ไม่รู้นะ
รีก่อนไหม
รีก่อนไหมเออตอน
ดอกจัน
รีรีก่อนได้ได้ครับ เดี๋ยวผมขอที่ซื้อแป๊บนึงนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ ห้าสิบสามนาทีแล้วขอ
ใช้เงินส้ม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 
ไม่ใช่เงินส้มส้มส้ม ไม่ใช่เงินส้มหรอยังไงครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับทุกคน โอ้ยโอ้ย พี่เขาทำอะไรกันนะ โอ้โหหมัดใหม่โคตรเท่เลยพี่
เลยครับ
ดีเลยครับ ลูกไฟในเกาะ ลูกไฟในกระเป๋า ลูกไฟในกระเป๋าใช่ไหมทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ผมขอดูไอเทมแป๊บหนึ่ง อืม ลูกไฟในกระเป๋าตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็อีกอันนี้ด้วย อันนี้ดังกอดเต่าใช่ไหม เดี๋ยวไปพามอีกแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ
พี่จะล่าต่อไหมครับ
พี่จะล่าต่อไหมครับ เดี๋ยวผมขอรีเซ็ตแป๊บนึงนะทุกคนนะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ พี่ล่าต่อไหมเหรอ เดี๋ยวพี่จะช่วยเขาพี่ๆเขาทุกคน ทำสมอเลยแล้วก็ทำหมัดด้วยนะ ตอนนี้ผมขอหาไอเทมไปไปก่อนแล้วกัน สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะ
เดมอน วาย เอส พี
เลมอนดิไวพีมันคืออะไรครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับทุกคน ทุกคนเร็วผมขออนุญาตรีเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ คนที่ทุกคนที่อยู่ในเซิร์ฟนี่
พี่พาทำหมัดใหม่ได้ไหมครับ
พี่พาทำหมัดใหม่ได้ไหมครับ ตอนนี้ผมเขากำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่เขาเข้ามาในเซิร์ฟอีกทีแล้วใครทำด้วยกันก็ได้ครับ เดี๋ยวผมค่อยช่วยทำนะครับ
ผมไปโลกสองเลยนะครับ
ผมไปโลกสองเลยครับ ได้ครับ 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 ทุกคนเดี๋ยวผมขอรีเซ็ตอีกทีนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวคนที่ทันก็
ตัวไหมครับ
ไปตีอีกตัวไหมครับเดี๋ยวขอรีเซ็ตก่อนนะครับแล้วก็พี่พี่พี่ที่เข้ามาใหม่แล้วใครมาต่อกันใหม่อีกทีนึงนะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ
ผมทำด้วยได้ไหมครับ
ผมทำด้วยได้ไหมครับได้ครับได้ครับ
โอเคนะครับ
โอเคนะครับได้ครับ โอเคครับโอเคครับ มี แป๊บนึงนะ พี่ต้องหาพามของอีกทีนึงใช่ไหมเนี่ย ขอชื่อหน่อยพี่ ชื่อ เก้า ดับเบิลยู เอ เอ็น หนึ่งเก้า นะครับ ท่านไหมครับท่านท่านเข้ามาท่านเข้ากันไหมครับ
ขอทำด้วยนะครับ
ผมขอทำด้วยนะครับได้ครับได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับทุกคน
อยากทำ
อยากทำได้ครับ
แอดผมได้ไหมครับ
พี่แอดผมได้ไหมครับแอดมาเลยครับแอดมาเลยครับ
ผมทัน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 
ผมทันทันอ๋อทันอยู่กันทุกคนเนาะ
แอดทานศูนย์เก้าสองมองไม่เห็นหรอครับ
แอดทันศูนย์เก้าสองมองไม่เห็นยังไงครับ เพราะว่าชื่อของพี่นะพี่เอา พี่เอาลงนา stream นี่แล้วนะทุกคนนะทุกคนไม่เห็นหรอหรือว่ามีแค่ของมีแค่พี่หรอมันไม่เห็น อ๋อคิดว่ามีแค่ของพี่ที่เห็น ท่านกันไหมครับ ท่านเข้ากันไหมครับ ว่าแต่ทุกคนถ้าเราสร้างสร้างเซิร์ฟนี่
ทันเย
เข้าทันเยอ๋อ
แอดแล้วครับชื่อวิกีซี
ผม ชื่อวิกิซีเหรอครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ
ทันครับ
ท่านครับอ๋อท่าน
แอดไปแล้วครับ
ท่านกันอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะได้เซิร์ฟอีกทีหนึ่งประมาณ ประมาณสามประมาณสี่ทุ่มกว่านะสามไม่ไม่ก็สามทุ่มครึ่งนี่นะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะทันเข้ากันไหม สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะ อุ้ย รู้สึกว่าเซิร์ฟเต็มไปก่อนแล้วมั้งเนี่ย ว่าแต่เราสร้างเซิร์ฟอีกทีได้ไหมเนี่ย สร้างอีกเซิร์ฟหนึ่งได้ไหมไม่ได้หรอ
โลกขีดล่างแบล็คครับ
ชื่อกูโดขีดล่างแม็กยัง
มันเต็ม ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มันเต็มอ๋อมันเต็มเหรอของพี่พี่ยังไม่ได้เข้าเลยนะนี่นะแต่เต็มไปก่อนแล้วเหรอ ผม add ไปแล้วนะครับ
แอดไปแล้วครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมรับนะครับ เซิร์ฟเต็มอีกแล้วนะครับทุกคน รู้สึกว่าประมาณสามสิบนาทีต้องรีเซ็ตอีกทีนึงแล้วนะ ไม่งั้น เล่นกันทุกคนไม่ได้เลย เขาเล่นกันทุกคนไม่ได้เลย
รับแอดผมหน่อยครับ
รับแอดผมหน่อยครับ ผมรับทุกคนแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี มีคนแอดมาอยู่ใช่ไหม หรือว่าไม่มีแล้ว